งวดที่ผ่านมา แรก ที่ลงไป
ได้แล้วเนาะ
กราบนมัสการครับ
นมัสการค่ะปู
อ่าอ่า
ปูสี่ห้าครับผม
มาเบิ่งแนวทางกันต่อ
จ้า
ครับผม
สำหรับผู้ชื่นชอบเนาะ
ครับ
จ้า
เลขออกที่บางกอกคนบอกอยู่สกล
อืม
ครับผมครับ
เห็นว่านี่ ให้ก้อนนี่เห็นว่านี่เน้นไว้ให้เลย
ครับ
จ้า
ครับ
แปดหกนี่ รัฐบาลล่างสูตรพิชิตเงินล้านโว้ย
เฮ้ย
ครับผมครับ
เต็มเต็มเลยเห็นว่า
ครับแม่นครับผม
คันว่าตัดศูนย์หาออกแห่งบนล่างเลย
จ้า
ครับผม
ก็อยู่ในชุดกำลังวันเนาะอย่างนี้เนาะก็ให้เบิ่งกันทุก
ครับ
จ้า
กำลังวันเข่าได้ครับ
งวดอยู่ อ่าเนี่ย
ครับผมศูนย์เจ็ด
คือเลขอาจารย์สิบ่ถิ่มกำลังวันนี่มันศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์ห้านี่
ครับ
ทั้งบนทั้งล่างเลยแต่ว่าหลุดสามตัว งวดนี้ให้ซื้อติดอยู่ในนี่
ครับ
สามตัวตดขัดเอาอยู่ในนี่สามตัวตด
ครับ
ให้มีตัวดับตัดดับออกไปเลยเฮ็ดสามตัวตด
ครับ กำลังวันพุธเนาะครับผม
เอ่อแล้วก็เป็นสองตัวบนสองตัวล่างอยู่ในนี่
มีสี่มี
สิบปีว่าเคยหลุด
มีแปดมีห้ามีสองมีเก้ามีหก
อืม
อ่า
ครับผม
อืม อันกำลังวันใหญ่มันก็ได้อยู่เห็นบ่แต่ว่าเขาศูนย์หาอันนี้
ครับผม
วันอังคารเนาะ
ครับ
อันก่อนมันจังเขาสามศูนย์แปดสามศูนย์บนล่าง
ครับ
อังคารที่แล้วอังคารนี้เขาแค่ศูนย์หา ก็ถือว่ามาปกติเดิมๆสูตรนี้พิชิตเงินล้านยังบ่ได้ทำแต่มีสูตรรวมบนล่าง
ครับ ครับ
ไผมักรวมบนล่าง
ครับ
สูตรนี้ สองปีไม่เคยพลาด
อืม
ครับ
เฉพาะตัวนี้นะ
ครับผม
ถ้าเลขไม่มีห้ากับหกนี่ให้ลดหน่อยลง เพราะว่าสองตัวท้ายนี่ จังหวัดที่แล้วก็ไล่ไป ไล่ให้เบิ่ง สองตัวท้ายงวดที่แล้วนี่เนาะงวดที่แล้วออกเก้าเจ็ดเนาะ
ครับ
เห็นบ่ฮะ
ครับผมแม่นครับ
จ้า
เก้าเจ็ดตัวเจ็ดมาไล่เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเห็นบ่ เจ็ด ขาดบ่ได้สองตัวบนล่างนี้คือสูตรร่วม
ครับผม ครับ
รูดหารูดหกแต่ว่าสูตรไปร่วมที่เลขหก งวดนี้ งวดนี้ออกหาเนาะห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
ครับผม
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก ยิ่งใส่เลย
ครับ
เนี่ยอยู่ในชุดนี้
ครับผม
ชุดนี้เดินดีกว่าชุดนี้
ครับ
ชุดนี้ไม่เคยพลาดเหมือนกันแต่ว่าพลาดตอนปีใหม่งวดหนึ่ง
ครับผม
แต่อันนี้มันน้อยตัวกว่า
ครับ
เนาะ
ครับผม
น้อยตัวกว่าแต่ว่ากะ ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
อ่าไปได้ทั้งบนทั้งล่าง
สูตรพิชิตเงินล้าน
จับเลขตัดดับใส่อ่าเอาแคปเอาเลขตัดดับใส่
ครับแคปเอาเด้อพี่น้องเด้อครับผม
แคปเอาเลข เลขตัดดับ
ปูบอกให้แคปเอาครับ
ดับนี่เป็นแนวทางลดลดต้นทุนซื้อเด้อบ่แม่นว่ากองสลากมีเลขดับบ่แม่น
ครับผม
ทำขึ้นมาเพื่อให้เราลดต้นทุนยังไงหาแปดซื้อได้บ่เหนียว
ครับ
เขาก็ดูอยู่ในนี้ มันจะออกตัวออกเฉียง ห้าแปดบ่ติดดับ
ครับ
แปดสองดับ แปดสองดับแต่ว่าก็ยกมาเด่นอยู่นี่แปดสอง เด่นชนดับมันมีวินสองสี่หกแปด สองสี่ห้าหกแปดเก้าวินบนล่างติดบนติดล่างอยู่ในนี้ยกยกตัวเด่นมาให้แล้วคือแปดหกสี่หก
ครับ
แปดสองนี่ละถึงถึงถึงดีชนดับตัวนี้นะ
ครับ
เมื่อกี้ล่ะนี่สองแปด อันนี้ก็สองแปดอันนี้ก็สองแปด อ่า นี่ก็สองแปด
ครับ
เด่นหนึ่ง สอง อ่าสาม สี่สองแปดเด่นสี่มันออกเฉลียง
ครับ
สองแปดเด่นสี่สุดหนาจับตามาก อันนี้คิดเป็นแนวทางให้ให้คิดซอยกันคือว่า
ครับ
ตามที่เฮ็ดมามันก็เด่นตัวใดมันก็ออกตัวนั้นเนาะ
ครับ
บานนี้เลขมันสิเด่นอยู่ที่หาเก้า
ห้าเก้าครับพี่น้องเด่น
ที่ยกมานี่เพราะหยังนี่ เนี่ยสูตรเฉลียงนี่หาเก้า นี่เก้าห้า เก้าห้า สูตรเฉลียงเด่นที่หาเก้าลามาเบิ่งใส่ตัวนี้เห็นว่านี่
ครับ
ห้าเก้าเห็นว่านี่ ห้าเก้าเห็นว่า
ครับ
คือจังหวดที่แล้ว งวดที่แล้วศูนย์หาเห็นมัน
ครับ ครับผม
ศูนย์หา อ่าศูนย์เจ็ดออกน้ำกันศูนย์หา
แต่งวดที่ผ่านมาที่ว่าศูนย์เจ็ดเลขประจำวันครับผมขอเมืองในอยเข่าเด้เลขพ่อปู
ศูนย์เจ็ด
สี่ห้าเข่าเลยครับผม
นี่เด้
ครับนี่เนาะ
อ่านี่เด้
นี่คือวงกลมไว้นี่ครับพี่น้องนี่เลขกำลังวันครับผม
ศูนย์เจ็ด อันนี้ว่าอันนี้เป็นสูตรพิชิตเงินล้าน
ครับสูตรพิชิตเงินล้านศูนย์เจ็ด
เลขกำลังวันเขาเอาไปแล้ว
ครับอืม
กำลังวันเขาเอาไปแล้ว
ครับ
สูตรนี้ก็ใกล้เคียงใกล้เคียงกับสูตรนี้ เพียงแต่ว่า อันนี้ล่างอย่างเดียวมันมีเด่น หกสี่แปดจับกันเนาะ
ครับ
จับกันมันก็ได้สี่หก สี่แปดหกแปด แต่ว่าเต็มสูตรมันได้แบบนี้เนาะเก้าสี่เก้าห้าเก้าหก แปดสี่แปดห้าแปดหกวิ่งหก
ครับ
อันนี้อีกสูตรหนึ่ง
ครับผม
อันนี้สูตรหนึ่งยกมาเทียบกัน แต่นี่เป็นสูตร
วิ่งหกครับพี่น้อง
อ่าสูตรเลขดับแต่สูตรนี้สำหรับ อ่านักออกกำลังกายเนาะผู้วิ่งเนาะ
ครับสายทหารครับผม
อ่าผู้ผู้ผู้หาเลขติดนะ
ครับผม
หาเลขติดหาติดได้เลยนี่ นี่
ห้า
ห้า
ครับผม
หกหาติดได้เลย
หก ครับผม
บนล่างมาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
สายวิ่ง
อืม
ครับผมปูบอกสายวิ่งผู้ใดมาติดได้เลยครับผมห้ากับหกครับผม
บนล่างมาแน่นอน หาติดได้เลย หากับหก ส่วนอาจารย์คัดออกมาชนเลขดับ เด่นชนดับก็คือสองเก้าหกสองเก้าตัวเดียว
ครับ
อันนี้คืออีกสูตรหนึ่งนะยังไม่รวมสูตรเนาะ
ครับ ครับ
นี่เห็นบ่ สองเก้า เก้าสี่ดับ สองเก้านี่ดับตรงตัวสองเก้า
ครับ
เก้าสองดับตรงตัวเก้าสองดับตรงตัวดับสาม ดับสามคูดับแห้งแต่ว่าก็เป็นเลขที่มาแรง
ดับสามคูครับ ดับแห้งไร ครับดับมาแรงครับ
อ่าข้างล่างก็ยังอยู่หกแปดคือเก่าอีกสูตรสูตรนี้เป็น สูตรนี้พิษไปเที่ยวนึง
ครับ
พึ่งพึ่งเสียวหวนกลับมา
ครับผม
อ่า
แต่ว่าก็ยังวิ่งหกคือเก่าอยู่
อ่าอันนี้อันนี้เอออันนี้อันนี้แยกให้ไปกลับซื้อสูตรเดียวกัน
หกแปด ครับ
แยกให้ไปกลับเพราะว่าสูตรนี้เพิ่งเดียวขึ้นมาก็ยังวันนั้นพิจารณาดอกเพราะว่า ชนดับสามตัวหนึ่งสอง สาม
ครับผมสามคู่ที่ดับ
เก้าสองชนดับสามคู่ติดดับ
ครับติดดับ
อ่ากะ กะบอนาพิจารณาแต่ว่าก็เป็นเลขเลขที่ห้องสีมาเฉลี่ยใส่จับคู่กันได้ซื้อดอก
ครับ ครับผม
นี่มีตังของแท้
ครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี้
อ่ามาของแท้ละพี่น้องบัน
อ่าของแท้ล้าน
อืมของแท้
ครับผม
เปอร์เซ็นต์ อันของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
เนี่ย
ครับ
สองชุดนี้
ครับ
อ่า สองชุดนี้
แคปหน้าจอแล้วซูมเมืองได้พี่น้องเด้อครับผมมา
อ่า คันที่เพิ่มคันที่เพิ่มก็เพิ่มตั้งหกสี่ในชุดนี้แค่นั้นเอง
ครับ
สี่หกหกสี่บริลงในนี้
สี่หกหกสี่ครับ
แต่ว่ามันคนละสูตรนะคนละสูตรก็เลย แยกออกมาว่า อ่าให้ เอฟ ซี ทั้งหลายพิจารณาว่าชอบคันมีเลขชนเก่า หกสี่นี่แห้งเนี่ยแห้ง
ครับผม
แปดสี่หกนี่พี่น้อง
ครับ
แปดสี่หกนี่ ล่างมาล้านเปอร์เซ็นต์มันมีสี่หกพร้อม
ครับ
นี่ก็มีสี่แปดแปดสี่
ล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องน่าสนอยู่ครับผม
อันนี้อันนี้ก็มีหกแปดเนาะมันก็เลยกลายเป็นสามคูเนาะ มีหกแปดอ่ะ
แนวทางเงินล้านพี่น้องเอ้ยแนวทาง
เออนี่เอาซับเอาชุดนี้ชุดนี้คือร่วมสูตรแล้ว
อาจารย์ต้นเศรษฐี ครับผม
รวมสูตรแล้วเราก็มาดูว่ากำลังวัน
ครับ
มีบอบันเลขกำลังวันอยู่ในนี่เอา
วัน วันพุธครับผม
สองหามีบออยู่นี่มันออกวันวันพุธเนาะ
ครับวันพุธ
มี
มีครับผมครับ
เก้าสองห้าเห็นบ่เก้าสองห้า
ครับผม เก้าสองห้า
หกสองห้า
ครับ
เห็นบ่
ครับ
รวมเป็นชุดทดอยู่ในนี้แต่เราเลือกมาเด่นอย่าลืมนะหาเก้าเจ็ดกับสามศูนย์แปดก็แตกอยู่ในเห็นว่านี่สามศูนย์แปดนี่เห็นว่า
ครับ
อันน่ะวันพฤหัสก็ห้าเก้าเจ็ดนี่เห็นว่า
ครับผม ครับผม
วันนี้งวดงวดนี้วันพุธได้บานเนี่ย
วันวันวันพุธบาทครับผม
วันพุธบานนี่ก็อีหยังอ่ะ
เก้าสองห้า
เก้าสองห้าหกสองห้าแม่นวะเนี่ยเออ
ครับผม
วันนี้ก็มีอีกสี่สองหกมีบออยู่นี่สี่สองหกมีคือกันนี่
ครับผม
สี่สองหกนี่มันมันรวมอยู่ในชุดอยู่นี่แล้วนี่
คือ เข่ากับกำลังวันพร้อมบัน
สี่สองหกนี่อ่า
ครับ
บัดที่นี่สองตัวสองหาสองหกนี่มีเรียบร้อยอันนี้คือจัดตัวตรงให้เด้นี่
สองห้ามีครับ ครับผม
นี่คือหลักสิบนี่วิ่งสองเห็นบ่
ครับ
ที่ว่าวิ่งสองเพราะหยัง อาตมาบอกทุกคนเลยว่าอาจารย์สิบ่ถิ่มเลขกำลังวัน
ครับ
เห็นบอกกำลังวันสิบสอง ข้างขึ้นนี่กำลังวันสิบสองข้างแรมกำลังวันสิบเจ็ด
ครับ
ให้เด่นที่เลขสองเห็นว่ามันเป็นอย่างจึงเด่นสี่แปดเมื่อกี้ให้เบิ่ง
ครับ
สี่หกสี่แปดเพราะว่าสูตรนี้ติดวิ่งหก
วิ่งหก
สี่หกเห็นไหม
ครับ ครับผม
อ่านั่น มาที่นี่ร่วมร่วมอันนี้อันนี้คือสูตรร่วมนี่อันนี้คือสูตรร่วมที่ไม่เคยผ่านนะนะจับให้
ครับ
ให้ไปเลือกเอาเองเนาะบนล่างอันนี้บนล่างนี่นี่ แต่อันนี้แยกไว้แล้วบน
ครับ
นี่สองเป็นยังไงนี่
ครับสอง
สองห้า
ห้า
สองหก
สองหก
มานี่ตัวพิเศษก็คือเก้าห้าเก้าหกนี่เลย
ครับผม
เก้าห้าเก้าหกรวมอยู่ในนี่ว่าเก้าหกก็ได้นี่เด้
ครับผม ครับอยู่เลขประจำวัน
เห็นว่าสัน
จ้ะ
เก้าหกครับผม
เลขประจำวันนี่ เก้าห้า เก้าหกก็คือว่าตอนนี้ เขาร่วมมาท่านไหนครับแม่นเขาร่วม เอฟ ซี ก็สิซื้อยาก
ครับ
เพราะว่าเขาสิเอาไปเป็นเลขกันเนาะเป็นเลขกันเลขอัน
ครับเลข
เพราะฉะนั้นเฮ็ดจังซี่ก็
ครับผม
พิจารณาแต่ว่าอาจารย์ก็มีตัวในดวงใจแล้วล่ะ
ครับผมเป็นแนวทาง ครับผม
จ้ะ
ครับ
ยังยังกี่ไรอาจารย์มีในดวงใจก็มีนี่ล่ะตัวสีชมพู
ครับผม
<laughs> ในดวงใจอาจารย์นะนี่นี่ชุดบ่เคยผ่าน
อันอาจารย์ครับ อันที่ว่าล้านเปอร์เซ็นต์ในใบใดของคือว่างั้นสองใบนี่เนาะครับผมสองใบนี้กับใบนี้พี่น้องแคปหน้าจอพี่น้องครับผม
ใบนี้ ใบนี้ เพราะว่าขันมาบนมันก็จะอยู่ในชุดนี้ได้หาเก้าเห็นบ่นี่
ครับ ครับผม
หาเก้านี่นี่
ให้ได้สร้างโบสถ์น้ำกันรู้พี่น้องนี่เบอร์โทรพระอาจารย์อยู่นี่ละนี่เด้อเบอร์โทรก็มีแล้วครับผมผู้ใดได้โชคได้มัน
อ่า เนี่ย อ่ะ อันนี้บนล่าง บนล่าง
ก็อย่าลืมมาสร้างโบสถ์น้ำกันกับพระอาจารย์เอาบุญครับ
โดยเฉพาะอ่าผู้ใดมักเนาะอ่ามักไอ้จับ
ครับบอกบุญ
จับอ่าเลขเขาเรียกว่าจับเลขชุดโตดเนาะแล้วก็มีโตประกบมีหลักสิบหลักหน่วยก็อยู่ในนี้
ครับ
คันออกจากนี้ไปแล้วให้ให้ลดเงินหน่อยลงเพราะอย่างเสี่ยง
ครับ
การลงทุนมีความเสี่ยงถ้าเราไม่พร้อมเรื่องเงินเราอย่าไปเสี่ยงเนาะ
จ้ะ
ครับผมครับ
ไม่สนับสนุนในเล่นการพนันเนี่ยนี่เป็น
ค่ะ
ครับ
ตัวเลขเข้า
ครับ เป็นแนวทางซื่อๆ
เป็นแนวทางให้เสริมปัญญาว่าไม่มาบอกคือจังอาจารย์เฮ็ดตั้งไว้เหนียว
ครับผม ครับ
มาบอสนาอาจารย์วงกลมไว้เหนียวเนี่ย
ครับ
อ่าชุดอิหยังอ่ะชุดศูนย์เจ็ดนะเนาะ อยู่ในนี่นี่ อาจารย์ก็เฮ็ดไว้ตั้งมือแรกพุ่นละนี่จังเสีย
ครับ
ตั้งไว้ตั้งมือแรกคือกันคลิปแรกเศร้าแรกด้วยเนี่ย
ครับผม
อาจารย์ก็วงกลมให้เรียบร้อยตั้งไว้รอเบิ่ง
ครับ
สรุปแล้วก็คือมาเนาะมาเออมา
มาครับผมมาครับผม ครับ
เนี่ย
โอ้เลขอาจารย์เข่าแต่ศูนย์เจ็ด
เออจริงๆก็เขาบนเขาล่างอ่ะล่ะเพราะว่าอาจารย์บ่ทิ้งกำลังวันเนาะสามศูนย์ห้า
ครับผม ครับ ครับผมครับ
ก็เพียงแต่ว่ายกออกไปซื่อๆคือว่าเฮาบ่มักเด่นไปมักเด่นอีกตัวนึง
ครับ
คันผู้สำหรับผู้ทุนหน่อยอยากเล่นแต่กำลังกำลังวันอย่างเดียวเนาะวันพุธ
ครับ
ขังแรมนี่บ่เกี่ยว แรมนี่บ่เกี่ยวหนึ่งกับเจ็ดนี่บ่เกี่ยว คันเกี่ยวก็คือสิมีหนึ่งกับสองสองนี่มีแล้วอยู่นี่ก็แค่ สองแปดสี่
ครับ
สองแปดสองสี่แปดสี่
ครับ
คือเป็นเลขเด่นจับได้ อ่าคันคันที่คันสี่นั่นออกมาอีกหนึ่งกะหนึ่งสี่หนึ่งสองหนึ่งแปดแล้วแต่ผู้มักเนาะ
ครับ ครับผม
อันนี้คือเป็นเลขกำลังวันแต่ว่าอาจารย์มีบวกลบคูณหารแล้วมันได้มาอีกแบบนี้คือยกสองนี่มาเป็นหลักสิบ
ครับ
วิ่งสองบน
ครับ
สองบนคือติดในสูตรเด้
ครับ
บานนี้เป็นหยังจังเด่นหก หกนี่มีส่วนเด่นทั้งบนทั้งล่างว่าหยัง
ครับ
สิบสองคูณห้าเป็นหกสิบ
ครับ
อ่าหกกับศูนย์นี่มาตัวหนึ่งมันก็เลยได้หก
ครับ
อ่านั่นน่ะ
สายวิ่งพี่น้อง
อ่านี่ก็
ครับ
ตำแหน่งมันก็คือเนี่ย
ครับหกมา
ปกติแล้วปกติแล้วนี่หาสีมาล่างนี่ตำแหน่งล่าง
ครับ
แต่ว่าไปบน หกนี่ตำแหน่งล่างเพราะฉะนั้นข้างล่างนี่วิ่งถือหลักคือหลักสิบเนี่ย
ครับ ครับ
วิ่งถือหลักคือหลักสิบล่าง เอาก็มีสำนันเนาะเป็นแนวทาง
ครับผม ครับ
อันนี้คือเอาเอาจังสี่ไปก่อน
ครับผม ครับเดี๋ยว
เอาจังสี่ไปก่อนชุดบน
หก
โอกาสหน้าหรือว่าช่วง
หกหกนี่อยู่หลักสิบบ่ปู
หกนี่อยู่หลักสิบตำแหน่งหลักสิบ
ครับ
จ้ะ
ถ้าซื้อแบบบ่ต้องกลับเลยกะ กะเฮาก็มาเบิ่งใส่นี่หกหยังแน่ล่ะ
จ้ะ
โค้งสุดท้ายผมจะได้มาหาอาจารย์อีกอยู่ครับผมครับ
ก็สิ เป็นหก เลขไทยเลขไทยนี่มันคู่เป็นหกสอง
ครับ
อ่านี่หกสองหกหกแปดหกสี่ถ่ายคู่
ค่ะ
ครับ
คือเลขไทยลอตเตอรี่ข้างล่างงวดนี้เป็นไทยคู่ ไทยคู่ก็จับได้แค่หกสี่ หกแปด หกสองมีแค่นี้
ครับผม ครับ
มีแค่นี้ถ่ายคู่ถ่ายคู่เน้นๆ คือเขาต้องมีหลักถ่ายชี้คู่ความเด้
ครับผม
ชี้คู่ความนี่เด้หกแปดนี่ หกสี่หกสี่อยู่ในสูตรนี้ว่ามีเพราะว่า อยู่ในนี้ต้องจับขึ้นบนนะ เอาบนจับลงล่างก็ได้อยู่แต่ว่ามัน มันมาต่อจากสี่ห้าหกมันก็เลยบ่ค่อยเด่นแต่ว่ามันเด่นในสูตรอื่น เด่นในอีกสูตรหนึ่งหกสี่เด่นในอีกสูตรหนึ่ง อ่า
อันซ้ายซ้ายลูดนี่เดี๋ยวผู้มักลูดนี่ ผมเห็นตัวนั้นตัวลูดอยู่นี่ว่า
สายหลุด หกเลย
โอ้หกเลยครับผมผู้มักสายลูดครับผม
ฮะ เพราะว่าอันนี้มันบนล่างเนาะ
ครับ
บนล่าง
ผู้มักลูดสิบเก้าหางนี่
หก หกนี่สีมาล่างหานี่สีมาบนมาเห็นตีนี่
ครับผม ครับผม
เนี่ยหานี่สีมาบนเห็นวันนี่ติดหาเห็นวัน
ครับ
เนี่ยสองกับหานี่มีแต่มีตาได้สายหลุด
ครับ ครับสายลูดครับ
สายหลุดสองกับหาบน
สายลูดนี่พลาดยากครับพี่น้อง
อ่าแต่ล่างนี่คือสิบหก
ครับ
คือสีมาแต่ว่าสูตรว่าท่านร่วมหรอกแต่ว่ากับเบิ่งแล้ว เบิ่งเรื่องทั้งประกอบกับตัวนี้ก็มันก็ เป็นหลักสิบล่าง นี่หลักสิบล่างโอเคล้านเปอร์เซ็นต์อยู่
ครับ ครับล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องครับผม
อ่าล้านเปอร์เซ็นต์อยู่อ่ะก็พิจารณาเอาเนาะ
ครับ ท้ายนี้ก็
อ่าอ่า
ขอขอบพระคุณพระอาจารย์ครับผมกราบนมัสการอีกครั้งหนึ่งครับผม
เออเออ อ่าจัง
นมัสการลา
พระอาจารย์ครับ
จังมาติดตามอีกที่หนึ่งยังบ่ทันร่วมเพราะว่า
ค่ะ
ครับผม
เพิ่งจะได้จักมืออย่างเนาะเออ
จ้ะ
ครับผมครับ
ก็ไปหาลอตเตอรี่กันสักก่อน
ทางช่องก็ดีใจนำท่านใดที่ได้โชคได้ลาภเนาะพี่น้อง
อืม อ่าโชคได้โชคได้ลาภเนาะ
ครับผมท่านใดที่ยังบ่ทันถือก็ให้กำลังใจกันเนาะพี่น้อง
อ่า อ่า
ถ้ามีโอกาสได้โชคได้หมานก็มาสร้างโบสถ์กับพระอาจารย์ครับเบอร์โทรตรงโลดพระอาจารย์
คือ มักไผมักมันเนาะ
จ้ะ
ครับผม
อาจารย์มักตัวหนึงอาจารย์ก็
ครับ มา
ก็มีทุนอาจารย์ก็ซื้อคันอาจารย์
จ้ะ
ครับผม
บ่มีทุนอาจารย์ก็นั่งเบิ่ง
ครับผม
ไม่ควรอ่าทำเลียนแบบคนอื่นคือว่าควรพิจารณาก่อนลงทุนเนี่ย
ครับ ครับผม
การลงทุนมีความเสี่ยงเนาะแต่เฮาบ่พร้อมเฮาก็เบิ่งไป
ครับผม ครับผมครับ
นะแต่เฮาพร้อมเฮาอยากได้สักใบหนึงก็เอาแต่สำหรับนักสร้างบารมีคืออาจารย์นี่เอา แบบเต็มสปีดเลย
ครับผม
เพราะว่าคันมักตัวใดนี่ เพราะอีหยังเพราะว่าเฮาสิมาหาเงินสิบเงินร้อยสร้างนี่
ครับ
สมัยนี้บ่ทัน
ครับพอท่านกิน
อ่าคันได้ก็ได้โลดนะนะ
นายช่างกับบ่มัก
นายสั่งนายสั่งก็จ่ายบ่ถึงเด้เขาเจ้าเอาเที่ยละเที่ยเที่ยละห้าแสนเนาะ
เออครับผม เออครับผมแม่น
คันบ่มีเงินห้าแสนเพิ่นก็บ่มาเฮ็ดให้
บ่มาจ่อยเออบ่มาจ่อยอืมครับผมแม่นบ่มาเฮ็ดให้
บ่มา คันบอกว่ามาเฮ็ดก่อนจังจ่ายเราก็บ่เอาอีก
บ่เอาอีกครับผม
ต้องจ่ายเขาซะก่อนเขาจังมาเด้
ครับผมครับ
นี่ต้องเป็นจังซั่นเพราะฉะนั้นเฮาก็ อย่าอย่าเลียนแบบคือว่าชอบไผชอบมันเนาะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ
คือว่าควรพิจารณาก่อนลงทุนเลยดีที่สุด
ครับผมสาธุครับผม
อ่า เราจะได้ไม่ลำบากเนาะ
ครับ ท้ายนี้ก็อีกครั้งหนึ่ง
ให้ได้มาซอยสั่ง
กับนมัสการ
เออเอาเอารวยๆ
ท่านอาจารย์
พระอาจารย์
เด้
เนี่ยเด้
ครับผม
อรวยๆรวยๆ
อจ้ะจ้า
ครับผม
เบอร์โทรอาจารย์ก็อยู่นี่เด้อเอฟ
ได้สามตัวตรงอยู่ดอกนี่
ซี
ครับ
สามตัวตรงคัดให้เรียบร้อย
จ้า ค่ะ
ครับผมครับครับ
อืม เนี่ย
โอ้แจ๋วเลยปัน
เดี๋ยวข้างล่างจังมาสรุปอีกหนึ่งเพราะว่าข้างล่าง
ครับผม
ยังบ่ทันคัดเน้น เพราะว่าข้างล่างอยู่นี่ยังร่วมสูตรบ่ทันใดมันมีอีกหกสูตรที่มันชนกันอยู่
ครับ
แต่ว่าสูตรนี้เป็นสูตรเด่นบนล่าง
ครับ
อ่างวดที่แล้วก็เขา สูตรนี้ก็เขาอยู่แต่ว่ามันหังหลายตัวบ่ทันได้บ่ทันได้เลี่ยงสูตรศูนย์เจ็ดนี่
ครับ ครับ
เนี่ย มันจักตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัว
ครับ
คันเขาจับผิดก็ผิดหลดนะ
ครับ
<laughs> ก็เลยเอาสูตรนี้ซะก่อน
ที่นี่สุดยอดเลยครับ
เออ